ตัวนี้ ยิ่งหนักแล้วทางโลกนี่เนี่ยพระเรายิ่งหนักก็ดังที่ลูกเห็นนั่นนะ มันเหมือนกับไม่ใช่พระไม่ใช่ธรรมะเลย แล้วเป็นไปได้ยังไงก็พระเด่นพระดังด้วยนะ ก็มาที่พระมุกดาหารเรานี่ก็พระเด่นพระดังเลยนั่น คนก็ไปกราบไปไหว้ไปปฏิบัติธรรมไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะไม่กล้าทำได้ยังไง จะบอกว่าเขาหาเรื่องหาเราเขาหาเรื่องได้ยังไง ฮะใครเป็นคนหาเรื่องอ่ะก็ตัวเองนั่นเลยเป็นคนหาเรื่อง ทำไมไปยุ่งกับเขาว่าอะไรมันจะเกิดล่ะ ก็สอนเขาที่ นี่อันนี้มันผิด ไม่สามารถที่จะนี่ได้ ระหว่างพระกับอุบาสิกา2 ต่อ 2ก็ไม่ได้ในที่ลับและที่แจ้งที่ลับหูที่ลับตา ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องมีสักขีพยานที่บอกว่าเป็นผู้ชายดีกว่า จะเป็นผู้หญิงด้วยกันอีกโอ้ยมันก็ไม่ดีเท่าเก่ามันถึงจะหลายคนก็เหมือนนี่ไหมล่ะไอ้พระดังๆอยู่ที่ทางภาคเหนือนั่น มีเมีย5 คนนั่น ลูกก็เห็นอยู่นั่นปีไหนปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่างที่พากันมานี่ที่มากราบเรานั่น ปี ที่แล้วนี่มั่งหรือไงที่ลูกเข้ามานี่พระที่มาจากภาคเหนือมากราบเรา มาพูดเรื่องนี้ให้ฟัง เขาอยู่นั่น เมียคนนี้เป็น แอร์โฮสเตสก็มีนะ เมียเขาน่ะเป็นพยาบาลก็มีนะ เป็นลูกแม่ออกที่วัดนั้นก็มีนะ แล้วก็เป็น อะไรเหรอเป็นครูก็มีนะ มีแต่ข้าราชการนะ นั่นแหละมีลูกคนในวัดคนหนึ่ง ที่ไปอย่างนั้นอย่างไรคนเดียวแค่นั้นนอกนั้นมีแต่ข้าราชการหมด ปิดได้นะ โอ้เส้นใหญ่นะไปดูวัดวารางเขาที่ โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่นี่ เขาลองโบสถ์นี่โอ้นี่ลูกก็เห็นนี่ ลูกเป็นพระป่านะลูกนะ พระป่าก็คือพระป่านะลูกนะ จะไปทำอะไรที่ เหมือนกับทางโลกทางสงสารเขาไม่ได้ เวลาบวชแล้วพระเจ้าไล่ไปในป่าในเขาโน่น เงื้อมผาป่าไม้ เห็นไหมล่ะ ถ้ำ ป่าช้า บ้านร้างไล่ไปโน่น ไม่ได้ไล่ให้อยู่สถานที่ดีนี่ อันนี้ที่ไหนอู้ออกมาก็เป็นพระฉายพ่อแม่ครูอาจารย์ ดูโบสถ์ที่ดูศาลาที่ นั่นดูเจดีย์ที่นั่นเรื่องของเรื่องมัน อันนี้ไม่ได้ประมาทจากเจ้าของแม่ครูอาจารย์นะพูดถึงว่าถ้าเป็นพระป่าต้องรักษาไว้เหมือนหลวงปู่มั่นปุริสโต หนูก็เลยรักษาไว้นั่นแหละ ก็เนี่ยถ้ามันไม่พังก็พออยู่ได้ก็อยู่ไป พระพุทธเจ้าตรัสแล้วให้พวกเราบวชมาเพื่ออะไรเพื่อวางไม่ได้บวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสมายึดมาถือใน